เอาอีกเคสไหม กลัวจะเบื่อนะ จริงหรือ <laughs> หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เอาเลยเนาะ มากระทวนนิดหน่อย ซึ่งหลังจากที่ตัวลูกได้พบชาตินั้นเนี่ยฟังอยู่หรือเปล่าจ้า มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย บุญเก่าที่ตัวลูกได้เคยบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ก็ได้ช่องสอดละเอียดทำให้ลูกได้คิด เมื่อได้คิดตัวลูกยังคิดได้ว่าการบวชนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และเหมาะสมที่สุดสำหรับชีวิตของเรา เพราะจะทำให้เราสามารถสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งวันเวลาในชีวิตก็เหลือน้อยลงไปทุกทีทุกที จริงนะเจ้าวันเวลาของชีวิตมันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆและความตายก็ไม่มีนิมิตหมายด้วยนี่จ้ะ แต่นั้นถ้าหากเราตัดสินใจออกบวชช้า ก็จะทำให้ตัวเราต้องเสียเวลาในชีวิตไปฟรีๆดังนั้นเราไม่ควรที่จะรอช้า ควรรีบที่จะตัดสินใจออกบวชในทันที เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นคิดได้เช่นนี้ตัวลูกจึงได้ ชักชวนเพื่อนๆนายทหารของตัวลูกให้ออกบวชด้วยกัน ซึ่งก็มีเพื่อนๆนายทหารหลายคนที่ได้ตัดสินใจออกบวชพร้อมกันกับตัวลูก นี่ละจ้ะผู้กล้าที่แท้จริงเนาะ
อาทิตย์ใกล้อัสดงเสียงปียังคงกังวานสถานก้องไปในหัวใจไกลออกไปทั่วทั้งลา เราจะปิดตำนานที่มีแต่ทุกข์ทรมานด้วยการประหารกันเองเมื่อสงครามภายนอกแก้ปัญหาโลกไม่ได้ ผู้ชนะไม่ได้ชื่อว่าผู้กล้าที่แท้จริง
ผู้ชนะไม่ได้ชื่อว่าผู้กล้าที่แท้จริง
เคยได้ยินหรือไม่ว่ามีสงครามภายในที่สนามรบอยู่ในดวงใจเราเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาที่แท้จริง ใครหยุดใจไว้ที่กลางกายได้ก็ชนะ ผู้ชนะสงครามภายใน ได้คือ ผู้กล้าที่แท้จริง
ผู้ชนะสงครามภายใน ได้คือ ผู้กล้าที่แท้จริง
ผู้ชนะสงครามภายใน ได้คือ ผู้กล้าที่แท้จริง
อืม ชีวิตสมณะนี่นะจ๊ะ เป็นชีวิตที่ปลอดกังวล ถ้าคนหนุ่มบวชตั้งแต่หนุ่มนี้ได้นี่นะจ๊ะ จะได้เข้าไปสู่สมรภูมิภายใน เมื่อฝึกใจหยุดนิ่งได้แล้วนี่นะจ๊ะ จะได้ชื่อว่าผู้กล้าที่แท้จริงนี่นะสำคัญเนาะสำคัญทีเดียว เมื่อน้องชายตัวโลกภพชาตินั้นได้ทราบข่าวว่าตัวลูก ซึ่งเป็นพี่ชายสุดเลิฟได้ออกบวชตามพระราชาแล้ว เอาบวชแล้วเนาะ บวชเขาเหมือนกันเนาะ น้องชายตัวลูกก็เกิดความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงพี่ชายสุดเลิฟของเขา หรือตัวลูกในภพชาตินั้น จากทหารแห่งกองทัพทางโลก ไปเป็นทหารแห่งกองทัพธรรมได้ เมื่อน้องชายตัวลูกในภพชาตินั้นมีความรู้สึกเช่นนี้เนี่ย ตัวเขาจึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเดินทางไปฟังธรรมกับพระเถระ เพื่อสอบทอดวิชาต่อจากพระมหาเถระ และคุณยายอาจารย์ของเราในภพชาติปัจจุบันนี้นะจ๊ะ ขึ้นมาในทันที แต่ด้วยความที่น้องชายตัวลูกในภพชาตินั้น ประจำการอยู่ที่หัวเมืองที่ ครอบครัวตัวลูกอาศัยอยู่ซึ่งไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงของแคว้นของพระราชา องค์ที่ออกบวช อีกทั้งตัวเขาก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลทุกคนในครอบครัว และบรรดาลูกน้องในทหารในสังกัดทั้งกองร้อย ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยเหตุนี้เองน้องชายตัวลูกจึงยังไม่มีโอกาส ที่จะได้มาฟังธรรมกับพระเถระ ผู้สืบทอดวิชานี้นะจ๊ะ ภายหลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้น ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้ว ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ภายหลังจากตัวลูกในภพชาตินั้นออกบวชแล้วเนี่ยนะจ๊ะ ตัวลูกก็ได้ตั้งใจฝึกตนตนหิวว่าเมนบะ เป็นพระแท้ และก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ โดยตัวลูกจะใช้วันเวลาทุกอนุวินาที สั่งสมบุญสร้างบารมีและประกอบความเพียรอย่างกลั่นกล้า และด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้นเป็นคนที่มีอัธยาศัย มุ่งมั่นทำอะไรทำจริง และก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูกมีความมุ่งมั่น ที่จะประกอบความเพียรอย่างไม่ลดละ ซึ่งก็เป็นผลทำให้ใจของตัวลูกค่อยๆค่อยๆนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น และก็นิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดใจของตัวลูก ก็สามารถหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ตกศูนย์เข้าไปถึงดวงธรรม ภายในกลางกายที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด และเมื่อตัวลูกได้พบชาตินั้นได้เข้าถึงดวงธรรมภายใน กลางกายที่ชัดใสสว่างแล้ว ตัวลูกก็ได้มันประคองใจรักษาธรรมะใสๆด้วยใจที่เป็นสุขอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่เป็นภารกิจที่สำคัญสำหรับการเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้นะจ๊ะ ที่เราจะต้องฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องให้เห็น ดวงธรรมใสๆภายใน ถ้าไม่เห็นเนี่ยนะจ๊ะขาดทุนชีวิตนะ ขาดทุนเลยเกิดมาฟรี ชาติหนึ่ง เพราะฉะนั้น ควรเห็นไหมจ๊ะ ใครควรเห็น นี่นะ ซึ่งในเวลาต่อมาตัวลูกในภพชาตินั้นก็จะได้ก็ได้เดินทาง กลับไปที่หัวเมืองที่ครอบครัวตัวลูกอาศัยอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองหลวงแคว้นของพระราชาที่ออกบวช เพื่อทำหน้าที่ญาติกัลยาณมิตรให้กับคุณพ่อคุณแม่ และญาติพี่น้องทุกๆคน ซึ่งตัวลูกในภพชาตินั้นก็สามารถทำหน้าที่ ญาติกัลยาณมิตรให้กับคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องทุกๆคนได้เป็นอย่างดี จนทำให้สมาชิกทุกคนในบ้านเกิดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะตัวคุณแม่ของลูกนั้นนะ แต่ก็มีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระเถระผู้สืบทอดวิชา เป็นอย่างมาก และท่านก็อยากที่จะเดินทางไปฟังธรรมกับพระเถระด้วยตัวท่านเอง แต่เหตุนี้เองคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นจึงได้เดินทางมาที่ เมืองหลวงแคว้นของพระราชาที่ออกบวชพร้อมกับตัวลูก เพื่อจะได้ไปทำบุญและฟังธรรมที่วัดป่าของพระมหาเถระ หรือคุณยายจางเราเนี่ยจ้ะ ตามทันไหม ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ตัวลูกในภพชาตินั้น ได้ไปทำบุญและฟังธรรม ที่วัดป่าของพระมหาเถระแล้ว ท่านก็เกิดความรู้สึกประทับใจ และปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองคุณแม่ลูกในภพชาตินั้น จึงอยากที่จะมาทำบุญและฟังธรรมที่วัดป่า ของพระมหาเถระอีกบ่อยๆ เมื่อน้องชายตัวลูกภพชาตินั้นได้รู้ถึงความตั้งใจของคุณแม่เช่นนั้น ในความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อคุณแม่นี้เอง น้องชายตัวลูกในภพชาตินั้นจึงได้พยายามเคลียร์ภารกิจหน้าที่การงาน แล้วก็หาเวลาพาคุณแม่ไปทำบุญและฟังธรรมที่วัดป่าของพระมหาเถระอยู่เป็นประจำ เอ๊ะลงรายละเอียดมากไว้หรือเปล่าจ๊ะเนี่ย และเมื่อน้องชายของตัวลูกในภพชาตินั้น ได้ไปฟังธรรมกับพระเถระ ผู้สืบทอดวิชาธรรมวิต่อจากพระมหาเถระแล้ว น้องชายตัวลูกก็เกิดความรู้สึก ซาบซึ้งในเรื่องการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก ตามได้ไหมจ๊ะ นอกจากน้องชายตัวลูกภพชาตินั้นจะรู้สึก ซาบซึ้งในเรื่องการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากแล้ว แต่เขายังมีความปรารถนาอยากที่จะออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาอีกด้วย แต่เหตุใดเองน้องชายตัวลูกภพชาตินั้นจึงได้พยายามจัดการ เรื่องราวต่างๆเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภารกิจ หน้าที่การงานหรือเรื่องครอบครัวเป็นต้น และเมื่อภารกิจทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปเป็นอย่างดีแล้ว น้องชายตัวลูกก็ไม่รอช้า เดี๋ยวออกจากเรือนเหมือนนกที่จากคอน แล้วก็ออกบวช ตามอย่างพระพี่ชาย ซึ่งคือตัวลูกในภพชาตินั้นในทันที ส่วนเรื่องราวเอาอีกไหมจ๊ะเนี่ย มันจะดึกเกินไปไหม อีกนิดนะอีกนิดเหรอ เอาอีกนิดนะ นิดเดียวนะ ภายหลังจากที่น้องชายตัวลูก ได้ภพชาตินั้นได้ออกบวช เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย น้องชายตัวลูกก็ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างเต็มที่ อีกทั้งตัวท่านยังหมั่นศึกษาเรียนรู้ธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย ไม่มีทิฏฐิมานะอะไรนะจ๊ะ นอกจากน้องชายตัวลูกในภพชาตินั้นจะตั้งใจฝึกฝน อบรมตนเองและศึกษาธรรมะได้เป็นอย่างดีแล้ว น้องชายตัวลูกมักจะชอบปลีกวิเวก พอไปหามุมสงัดแล้วก็ทำใจให้สงบอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ และด้วยความที่น้องชายตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ย เป็นคนที่มีอัธยาศัยทำอะไรทำจริง และก็มีความรับผิดชอบสูงนี่เอง จึงทำให้น้องชายตัวลูกได้หมั่นประกอบความเพียรอย่างไม่ถอนถอย พร้อมทั้งหมั่นประคองใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายอยู่ตลอดเวลา ทั้งภายในรอบและก็นอกรอบ โดยไม่ปล่อยใจล่องลอยไปคิดถึงเรื่องคนสัตว์สิ่งของหรือเรื่องราวต่างๆที่ไปเป็นสาระแก่นสาร วันละ สองเวลา
ถึงแม้เราจะวุ่นวายใจฉันก็ไม่หวั่น ถึงแม้ใครไม่เข้าใจกันก็ไม่สนใจ เพราะมีการบ้านที่เราต้องทำ ถ้าทำประจำจะมีผลทางใจเมื่อหลับตานึกถึงพระสักครั้งหนึ่งยิ่งท่านนอนฝันถึงพระก็ยิ่งสุขใจ เมื่อลืมตานึกถึงอีกสักครั้งหนึ่งเพียงแต่ใจนึกถึงพระที่อยู่ตรงศูนย์กลางฐานที่เจ็ดก็พอแล้ว จะพอแล้ว ถึงแม้เรายังไม่อาจพบพระที่กลางกาย ขอแค่ทำใจให้สบายนี่สิสำคัญ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร แค่พักจิตใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายเมื่อหลับตานึกถึงพระสักครั้งหนึ่ง ยิ่งท่านนอนฝันถึงพระก็ยิ่งสุขใจ เมื่อลืมตานึกถึงอีกสักครั้งหนึ่งเพียงแต่ใจนึกถึงพระที่อยู่ตรงศูนย์กลางฐานที่เจ็ดก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้ง คงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้งสองเวลาก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้ง คงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้งสองเวลาก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้ง คงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้งสองเวลาก็พอแล้ว ถึงพระสักครั้งหนึ่งคงจะพอแล้ว ถึงอีกสักครั้ง
อืม ความหมายของชีวิตนี่นะจ๊ะที่แท้จริงคือหยุดกับนิ่งนั่นแหละ ชีวิตจะมีความหมายนี่นะถ้าทุกท่านได้เข้าถึงธรรมกาย การเดียวนี่สำคัญนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครยังแข็งแรงอยู่ เพึงฝึกใจให้หยุดนิ่ง ใครที่แข็งแรงน้อยลงมาเรื่อยๆก็พึงฝึกใจให้หยุดนิ่ง นี่นะจ๊ะก่อนที่กายจะแน่นิ่ง เออนี่จ๊ะเพราะนั้นนิ่งนี่หยุดนิ่งสำคัญที่สุดเลย สำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาตินะจ๊ะเรื่องสำคัญเนาะ สำคัญมากๆเลย แต่หลังจากที่น้องชายตัวเลือกภพชาตินั้นได้มัน ประกอบความเพียรและประคองใจอย่างถูกหลักวิชา ไปได้ไม่นานนักนี่จะนิ่งๆนุ่มๆนานๆจากน้องชายตัวลูกก็สามารถรวมหยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว และในที่สุดน้องชายตัวลูกก็สามารถ เข้าถึงดวงธรรมภายในกลางกายที่ชัดใสสว่างได้นั่นเอง สาธุ